โอ้โหดูเจ้ากระรอก เอาไป มีที่ให้วิ่งไม่วิ่งมาวิ่งบนราวบันไดเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูสิมีความสามารถแค่ไหนเอาตายไป อ่ะ ดูกันใกล้ๆเลยอ่ะ โอ้โหวิ่งเก่งนะเนี่ย วิ่งบน ราวเนี่ยราวจับเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยเอา เนี่ยนึกว่าเจ๋ง อ่ะไปจะไปไหนล่ะ อ่ะ แน่มาเผชิญหน้ากันเหรอ ไปวิ่งไป โอ้โห เก่งเลยเนี่ย โอ้ยหนีเราไม่พ้นเนี่ย อ่ะไปละโดดลงไปละ อ่ะโอ้โหนู่น